สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาติดฟิล์มโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้ของผมนะฮะขอบจอมาจากโค้งนะฮะถ้าเป็นฟิล์มกระจกเท่าที่หาข้อมูลมาเวลาติดไปขอบกระจกตรงนี้มันอาจจะเด้งขึ้นมาได้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะติดเป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะฮะเดี๋ยวมาลองติดดูนะฮะว่าจะติดยากหรือง่ายนะครับในชุดที่เขาให้มานะฮะก็จะมีฟิล์มหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการติดนะครับเดี๋ยวมาลอกฟิล์มเก่าออกก่อนนะฮะฟิล์มเก่าของผมเป็นฟิล์มด้านนะครับผมรู้สึกในการใช้ฟิล์มด้านผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันทำให้หน้าจอดูไม่ค่อยสดนะฮะแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันถูแล้วลื่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็ดทำความสะอาดกันนะครับก็จะใช้เป็นเลขหนึ่งก่อนนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนะฮะให้สะอาดมากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะฮะเสร็จแล้วก็ใช้แบบที่สองนะฮะแบบแห้งนะครับเช็ดอีกรอบนะฮะ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะฮะก็ใช้สติ๊กเกอร์นะครับแปะๆเผื่อมีฝุ่นที่เรามองไม่เห็นนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการแกะฟิล์ม นะฮะเมื่อเราแกะออกมาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตรงนี้มันยังไม่ใช่ชั้นกาวนะครับให้เราแปะลงไปได้เลยนะฮะตรงนี้เราจับได้นะฮะเราก็แปะให้ตรงจนเราพอใจนะฮะรีดเน้นๆตรงกลางนะฮะเพราะว่าเราต้องพับขึ้นขึ้นมานะครับ เวลาเราพับขึ้นมานะฮะเราจะเห็นว่ามันมีปลายนะฮะยื่นออกมานะฮะในจังหวะนี้เราก็ใช้ตัวสติ๊กเกอร์แต้มๆฝุ่นหน่อยนะฮะก่อนที่เราจะติดลงไปเพราะอันนี้เราจะติดจริงแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็รีดเลยนะครับ นะฮะรีดไปเลย นะฮะ เราก็ทำข้างนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็รีดเลยนะฮะ มันก็อาจจะยังมีรอยบ้างนะฮะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับวันสองวันนะฮะอันนี้เราก็ไล่ฟองอากาศให้ได้เยอะที่สุดนะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้แกะลอกหน้านี้ออกนะฮะเราก็ถูได้เต็มที่นะฮะแต่ถ้าเราแกะตรงนี้ออกแล้วอย่าพยายามถูนะฮะเดี๋ยวฟิล์มเป็นรอยนะฮะขอบข้างๆก็ใช้มือกดไล่นะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลอกฟิล์มข้างหน้าออกนะฮะรู้สึกว่าฟิล์มมันติดขึ้นมาด้วยนะฮะจริงๆแล้วไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับควรจะแกะง่ายนะฮะ โอเคได้แล้วครับ นี่ฮะ ฟิล์มตรงนี้ไม่สวยเลยครับเมื่อกี้มันติดขึ้นมาด้วยเดี๋ยวเรื่องฟองอากาศเนี่ยถ้ามันเป็นฟองอากาศจริงๆนะฮะมันจะหายไปเองนะฮะแต่ผมกลัวแค่ว่ามันจะมีฝุ่นนะฮะโดยรวมในการติดฟิล์มไฮโดรเจลด้วยตัวเองนะผมก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมสามารถติดเองได้ง่ายๆนะอันนี้ครั้งแรกมันอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่าครั้งต่อๆไปมันก็คงจะดีขึ้นเราก็จะเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผิดพลาดไปนะฮะมันเมื่อกี้ผมดึงขึ้นผมก็คิดว่าตัวนี้มันจะติดขึ้นมาเลยแต่เผอิญว่าตัวเนี้ยมันไปเกาะกับตัวหน้าฟิล์มแล้วหน้าฟิล์มก็ติดขึ้นมาด้วยก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้ ตอนนี้ก็ผ่านมาสองวันแล้วนะครับผมฟองอากาศที่อยู่บนหน้าจอนะฮะหลังติดฟิล์มนะฮะตอนนี้หายไปหมดแล้วรอยฟองอากาศที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนะฮะที่เป็นแถบเส้นตรงนี้นะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับมันจะจางหายไปนะครับแล้วส่วนฟองอากาศที่อยู่มุมนี้ที่ผมทำพลาดไปนะฮะตรงเนี้ยใช้เวลาสองวันนะครับถึงจะหายหมดแต่ถ้าเพื่อนๆติดดีๆนะครับถ้าไม่มีข้อผิดพลาดเหมือนของผมนะครับรีดดีๆนะฮะมันจะเนียนสวยเหมือนด้านนี้เลยครับถ้าเพื่อนทำก็ต้องระวังเรื่องการลอกหน้า liner ออกหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ